คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่ก็เป็นวันพระใหญ่นะครับผม พาทุกท่านนะครับมาขอโชคนะครับ อยู่ที่นะครับวัดหงษ์บ้านศรีสะแลดนะครับ ผมนะฮะพาทุกท่านนะครับไป ส่อง ตัวเลขหยดเทียนอยู่ที่โอ่งน้ำมนต์วัดหงษ์บ้านศรีสะแลดนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมกันนะครับ ผม นะครับขอขอให้ทุกท่านวิเคราะห์ดีๆ ดูดีๆนะครับ ผม ตัวเลขหยดเทียนวัดหงษ์บ้านศรีสะแลดนะครับ จะเข้าทุกงวดนะครับ ผมถ้าคนไหนส่องดู นะครับเป็นนะครับ วิเคราะห์ดีๆ ดูดีๆนะครับ ผมตัวเลขนะครับหยดเทียนวัดหงษ์บ้านศรีสะแลดนะครับ ผมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องนะครับ ผม นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ เข้าไป ชมส่องตัวเลขหยดเทียนอยู่ที่องค์น้ำมนต์วัดหงษ์บ้านศรีสะแลดกันนะครับ ผม ครับผมวันนี้ก็เป็นวันพระเยนะครับเนาะก็มีประชาชนนะครับมานะครับ ขอโชคขอพรนะครับมากราบกราบไหว้พระเจ้าเยวัดหงษ์บ้านศรีสะแลดกันนะครับ ผม นะครับ
ผมบ่ฮู้กัน
เด้
เพราะผมบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง พอเฝ้าอยู่ด้านหน้า
ผมอยู่แต่นี้ผมไม่ได้เกี่ยวกับถึงๆนะเพราะเพราะผมอยู่ข้างล่างผู้ข้างถึงเขาจะเฮ็ดหยังไว้ก็ตามของเพิ่นมันเพราะ
อืม ครับ
อืม นี่บ่เก่าหรอกนะดูต้องคู่มือ
ส่องเสมอ
ครับ
เพิ่นมาเบิ่งเสมอ เพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดทุกวันพระเนาะ
คือกับมันพระ
นะครับเฮ็ดทุกวันพระใหญ่ ครับแล้วก็เฮ็ดพระสุดท้ายนำบ่ครับเพิ่นเฮ็ดตัวเลขหยดเทียนนะครับ นี่คนหลายครับบ่พ่อวันนี้วันพระใหญ่
นี่ก็คนมาให้บุญนั่นมาบุญละเดี๋ยวถึงศาลาบุญนี่ไม่ถึงพี่
เฮ็ด โอ้คนเฮ็ดไปเฮ็ดอยู่ทางศาลาพุ่นเนาะ ครับอันนี้คืออยู่ในโบสถ์พระเจ้าใหญ่เฮา ไปเอาครับผมเดี๋ยวพาทุกท่านครับไปส่องตัวเลข หยดเทียนกันนะครับ
เห็น กับสามกับเก้า
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า แล้วก็เป็นอะไรอีกตัวนึงเลย ที่เลขแปดมันที่เบิ่งดี
ศูนย์
แปดห้าศูนย์หมดแปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์เป๊ะเลย
นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับเนาะเลขของบัญชีสแลดนะครับ ส่องไปพร้อมๆกันเด้อนะครับพี่น้องนะครับว่าจะเห็นเป็นอะไรกันนะครับ ครับบางท่านบางสายตาอาจจะบ่เห็นบ่คือกันนะครับผม นะครับส่วนแอดเห็นนะครับเนาะตัวแรกที่เข้ามาเห็นเลยนะครับตัวนี้
เอาอีกคือกันบ่
นะครับแอดเห็นเป็นนะครับ มีหกนะครับ
นั่น
มีหกมีสี่มีเจ็ดนะครับ
แมน นั่น
แล้วก็หนึ่ง
ตัวเดียวกันอยู่
นะครับผม
เบาสารเห็นแปด
เห็นแปด
หืม ตัวนึงนะครับเด้อนะครับ
นี่
แต่ว่าหกกับสี่นี่เห็นตัวเดียวกันแหละ
นะครับผมบางที ให้ทุกท่านนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแคปหน้าจอแล้วก็ไปหมุนเบิ้ง เอาแต่ละเหลี่ยมแต่ละลายนะครับเนาะ นะครับให้ไปหมุนเบิ้งเอาแต่ละเหลี่ยมแต่ละลาย นะครับ ที่เห็น
เป็นสามบ่บ่ของในของบอยสาร
แมนเบิ้งเบิ้งสามกับแมน
อ่าครับอาจจะสามก็อาจจะมีอยู่นะครับผม
สามก็เป็นไปได้อ่ะสามก็มี
เพราะมัน
น่าจะเป็นสาม
เบิ้งลายนี่
หกสามนี่สั่นเนาะ
มีหอด
เอาจังสี่เขาสิจับตัวชัดๆเอ่อที่ชัดที่สุด
ชัดชัดที่สุดที่เห็นในกล่อง
ครับ
ก็คือมีมีสามมีหก
มีสาม มีสามมีหกมีเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกัน
ก็หกตัวเดียวกัน
มันหมุนคล้ายๆเก้าเนาะ
อ่า เป็นน่าจะเป็นสี่ตัวหนึ่ง สามหกสี่
หนึ่ง
หนึ่ง
แต่สามนี่ผมว่าชัดแห้ง
สามชัดแห้งเพราะว่าเป็นตัวเลย
สามคือตัวนี้เห็นว่าครับ
ครับแมนครับ
แม่นตัว
แม่นมาครับ
ครับแมน
แม่นครับแม่น
ขออนุญาตซี่ให้เบิ่งได้นี่
ครับ
ครับเห็นคือกันนะครับเนาะสาม
หกตัวใต้หกกับเก้าตัวใต้
อันนี้หกกับเก้านะครับเนาะอันนี้หนึ่งอยู่นี่
ครับหนึ่งเก้า
ครับ
ท่าน
พี่เก้าเก้าอยู่ในไหนพี่เห็นบ่
ท่านผู้ชมเพิ่นเห็นเป็นตัวใด
สาม
พี่ครับสองอยู่ในไหนพี่ครับกเก้าอยู่ในไหนพี่
ก็ให้เพิ่นเบิ่งไปเนาะเขาเขาก็สิเบิ่งให้ตามนี้
เฮ้ย
ปุ่นเก้าอยู่ในไหนปุ่นครับ เห็นบ่ครับปุ่น
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
เก้าหรือห้าอยู่ข้างในปุ่นนะ
นี่นะ
สามนี้หลายตัวเลย
โน่นโน่นโน่น
นะ
สามน่าจะมีหลายตัวแต่ที่แน่ๆเห็นชัดที่สุดก็คือเลขสาม
นี่แหละครับ
แม่นเลขสาม
เอา
เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนเนาะ
เอฟ ซี ให้เพิ่นคอมเมนต์มาบอกไงนะเพราะจะเห็นบ่คือกัน
วิ่งสามไปเลยพี่น้อง
วิ่งหกครับหกกับหนึ่ง
หก หกกับหนึ่ง
สาม งวดก่อนออกสามหา
สามห้า
งวดนี้งวดนี้ได้หกสามสามหก
สามหกสามเก้าไปสักตัว
อ่ะเอาจังสี่เขาจับตัวเลข แอดที่จับให้สี่ตัวเด้อ นอกนั้นว่าเห็นจังใดกะก็ไปจับเอาอีกเท่านึงสำหรับแอดที่จับให้ก็มีหกมีสามมีสี่มีหนึ่ง
เอา
เนาะ
ครับแม่นเดี๋ยวบริษัทกับ
อ่ะคนกับสร้างเห็นจังใดกะ
เอาเห็นซ้ำกันนะเนาะ
เห็นน้ำกันนั่นน่ะ
น่าจะเห็นตัวเดียวกันนี่แหละเนาะเอา
ครับผม เอาเห็น
เอฟ ซี ท่านช่องเห็นตัวใดกะว่ากันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าแอดมินติจับจากตัวเลขสี่ตัวให้นะครับว่าจะได้เลขจะขาด
นะครับผมเราจะมาจับนะครับ
อันนี้เพิ่มเด้อเพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันไหม
ตัวเลขที่เห็นอยู่ เลขหยดเทียนองค์น้ำมนต์นะครับ หนึ่งหกสี่สาม
อย่าว่าหลายตัวเด้อถ้ามักค่อยเลือกเอา
โอ้หกกับเก้าตัวเดียวกัน โอ้เอาบริษัทจับเพิ่มอีกคุณนะ โอ้เก้าสาม
ครับ
โอ้อันนี้หลักเก้า
อ่ะ ครับเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะนะก็เลยจับใส่เลขที่เหลืออยู่ นะครับ ถ้ามักเลขเบิ้ลก็สิเป็นเก้าเก้าหกหก <laughs> ก็สิหลายเอาสักนี้พอ บ่แค่ เดี๋ยวท้ายก่อนบ่บ่บ่เอาอันนี้
เมื่อกี้
เดี๋ยวภาพนี้
นะครับผมนะครับ โอเคนะครับเนาะพี่น้องเฮานะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับผมของวัดหงส์กะจังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับหลายท่านก็ อาจจะมีโชคกันนะครับเดี๋ยว
เกี่ยวก้อนบ่มีเขียนแบบนี้ อันนี้มาเขียนเขียนที่สองนี่
อ๋อ อ๋ออันนี้ผมเขียนไว้ครับผมเห็นแล้วผมก็ได้เขียนไว้
ครับอันนี้เขียนน้ำหันเขียนที่ตามที่เห็นเมื่อกี้ครับ
นะครับ
อ๋อขออนุญาตถ่ายนะครับ
เอาเลยครับผม
ครับเอาเลยครับห้ามัก
มาคือกันเห็นคือกันนะครับ
ไปถามเขาไหม แล้วนั่นไปไหน
เพราะอย่างนั้นนะ
นะครับผม นะครับผมตัวเลขนะครับหยดเทียนวัดหงส์บ้านศรีแสลนนะครับในวันพระใหญ่นะครับสิบห้าค่ำนะครับตามที่สายตาเอเห็นนะครับเนาะเอเห็นเป็นหนึ่ง หกสี่แล้วก็สามนะครับแล้วก็จับคู่ให้ นะครับหนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งสามนะครับ แล้วก็หกสามหกสี่สี่สาม นะครับผมแล้วก็บริษัทมาจับเพิ่มอีกนะครับเนาะมาจับเพิ่มเป็นนะครับผมหลักเก้านะครับมีเก้าหนึ่ง เก้าหกเก้าสี่เก้าสามนะครับ นะครับผมเอาทุกท่านแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับพี่น้องทุกท่านเห็นเป็นตัวใดนะครับก็นำไปพิจารณาเบื้องก่อนนะครับ นะครับตามสายตาไปตามสายตามันเด้อนะครับผม นะครับ ครับตัวเลขหยดเทียนวัดหนบ้านศรีสแลดนะครับ สองเบิ้งอีกที่หนึ่งนะครับเนาะนะครับผม นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับ นะครับแคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไป นะครับผมเบิ้งแต่ละเหลี่ยมแต่ละลายนะครับ เพื่อท่านจะเห็นนะครับ เปลี่ยนอีกตัวเลขตัวหนึ่งนะครับผมอาจจะเห็นบ่คือกัน นะครับผมตัวเลขนะครับเนาะ ตัวเลขหยดเทียนวัดหงส์บ้านศรีสแลดนะครับพระเจ้าใหญ่วัดหงส์นะครับได้เมื่อนี้นะครับ มีหนึ่งมีหกมีสี่มีสาม นะครับแล้วก็จับคู่ให้นะครับหนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งสาม สามหก หกสาม หกสี่สี่สามนะครับ นะครับแล้วก็ มีเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าสี่เก้าสามนะครับผมเอา นะครับสำหรับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับผมกับตัวเลข วัดหงส์บ้านศรีสแลดกับพระเจ้าใหญ่นะครับ